สวัสดีครับแม่สมหมายสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแม่สมหมายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่สมหมายค่ะ
คุณแม่สมหมายครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาถือตัวใดก็ครับคุณแม่
โอ้ยถือ81จ้ะ
ถือ81เนาะโอ้ยดวงดีครับดวงดีครับแสดงความดีใจนำหลายๆครับท่านผู้ชม
จ้ะ ถึกล่างโอ้บนถึกบนจ้ะถึกบน
เด็ก ถือบนบ่ครับ
จ้ะถึกบน
ถือบนครับล่าง 90
บ่ฮู้ว่าเจ้าของถือได้มาเฮ็ดงานบ่เบิ่งละ481สิฉีกบินถิ่มแล้ว
ได้3ตัวป่ะครับหรือ2ตัว
สองโต
2ตัวโอ้
ว่าสิฉีกถิ่มแล้วล่ะก็เลยเออบ่เบิ่งเฮือนเซากินนะว่าออก81ก็เลยโอ้ดีอยู่
ครับ วันที่16เมษายนครับแนวทางดีๆสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับท่านผู้ชม ฝันแนวไหนครับคุณแม่
แม่อันฝันว่าอัน ฝันเห็นอันผู้เฒ่านะ
ผู้เฒ่า
จ้ะ
ครับ
ผู้เฒ่าผู้หนึ่ง
ครับ
ไปกับหมู่
ครับ
สองคนนะ
ครับ
ก็ไปเห็นครูบานำจ้ะ
ครับ
ครูบาเพิ่นบักหลายองค์หนึ่ง
ฝันเห็นผู้เฒ่าฝันเห็นครูบา
จ้ะ
ครับ
แม่ก็เลยอั่นมักเลข8998
งวดนี้
จ้ะ
ครับ
กับ9119
9119จังไดคือว่า อัน9119
กับผู้เฒ่าก็เป็นเก่าเด้
บ่ครับ
จ้ะผู้เฒ่าผู้หนึ่งก็
91
9119
แล้วก็8998 อืมครับ8998ไม่ได้ใช้ครับบัดนี้
8998 ก็พระเพิ่นจะเป็น8
พระเป็น8 อืม
จ้ะก็เลยตีใส่8998กับ 9119ว่าสิซื้อลอตเตอรี่
ครับ ครับซื้อลอตเตอรี่
ไป ซื้อลอตเตอรี่ไปโตเขียดนี่ละมันสิ10นี่ละ
ครับผม
ไปเอาเงินเดือนนี่พ่อก็สิซื้อลอตเตอรี่นะ
โอ้เงินผู้เฒ่าเนาะ
จ้ะเงินเดือนผู้เฒ่า
บัดนี้ผู้เฒ่าผู้นี้มาแต่จังไดล่ะครับเพิ่นบอกเลขบอกหวยบ่ครับ
ก็ฝันเห็นซื่อๆนะก็บ่ได้บอกเลขบอกเบอร์เห็นเพิ่นนั่งอยู่นะ
นั่งอยู่ซื่อๆ
จ้ะ
ครับ
ก็เลยตีใส่ เขาว่าต้องมีเก่า
ครับ
กับมีหนึ่ง
ครับผม
แม่ก็เลยสิซื้อตัว9119นี่ล่ะ
ครับ
กับ8 89กับ8
สามตัวละบัดนี้ครับคุณแม่
สามตัวนี่ จักสิเอาตัวใดใส่เด้อสามตัวนี่เด้อ
สามตัวนี่บ่คันฮู้
มันหูแต่ว่าสองตัวนี่เอาอันสองคู่นี่ล่ะ
ครับ
ซื้อหวยรัฐบาล ไปตัวเขต
8998 แล้วก็
จ้ะ 9119
9119ครับผม อ่ะบ่เป็นหยัง
มื้อนึงเนี่ย
คันถ้าได้สามตัวจังสิมาตามไปฝาก FC เนาะครับ
จ้ะสามตัวนี่แม่ก็จักสิเอาตัวใดบ่ฮู้เด้อแต่ว่าสองตัวนี่แม่
ผู้เฒ่านี่เป็นผีหรือเป็นคนหรือเป็นเจ้าที่เจ้าทางครับนี่
ก็บ่ฮู้คือกันนะ
ผู้เฒ่าแปลกหน้า
จ้ะเฒ่าแปลกนะ
พระจักองค์ก็ครับบัดนี้
พระนั่นหลายองค์อยู่จำบ่ได้
โอ้หลายองค์ครับเข้ามาในบ้านเฮาหรือจะเห็นอยู่ทางนอกครับ
เห็น จักเพิ่นไปหยังจำบ่ได้นะกับหมู่นะ
โอ้ครับครับ
ก็เลยพระก็ต้องเป็น8 9889กับ919แค่นี้ล่ะซื้อหวยลอตเตอรี่รัฐบาล
ครับ อ่ะมั่นใจครับท่านผู้ชม
จ้า
เอาไปซื้อรางวัลลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับมีหยังไผสิถามบาทนี่ ก็
บ่มีค่ะ
มากันหลายช่องครับท่านผู้ชมเนาะ
สาวหนิงมีหยังถามบ่สาวหนิง
อืม
บ่มีค่ะ
บ่มีบ่เป็นหยังครับ เพราะว่า
จ้า
ครับ
ยินข่าวทีมงานก็ต้องมาติดตาม
จ้า
เดี๋ยวทาโค้งสุดท้ายเนาะครับท่านผู้ชม
จ้าจ้า
เดี๋ยวสิติดตามไปฝากคุณแม่ครับ
จ้า
เดี๋ยวสิติดตามไปฝาก FC ขอโทษขออภัย เนาะครับท่านผู้ชมประสาทกันไปแล้วเนี่ย ครับขอบคุณครับคุณแม่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของแม่สมหมายค่ะ แม่สมหมายนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็น ผู้เฒ่าเพิ่นว่าผู้เฒ่าผู้หนึ่งเนาะค่ะ มาหาเพิ่นเพิ่นว่าไปนำกันนี่ละเพิ่นว่าแต่ว่าเป็นผู้เฒ่าผู้หนึ่งเพิ่นว่า แล้วก็ฝันเห็นพระบักหลายรูปหนึ่งเพิ่นว่า พระ เป็นพระสงฆ์เนาะค่ะ บักหลายรูปหนึ่งนั่งอยู่เพิ่นว่าค่ะ คุณแม่เพิ่นก็เลยได้ตัวเลขเนาะค่ะมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเป็น ตัวเลข2โตวค่ะ เพิ่นว่า งวดนี้ละเพิ่นว่า ตัวเลขตัวนี้เพิ่นสิซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เพิ่นว่าเนาะค่ะ ตัวเลขตัวนั้นก็คือ9889 9889เนาะค่ะ เป็นเลขตีจากฝันค่ะ ผู้เฒ่าผู้หนึ่งเป็นเก่าเพิ่นว่าเราเห็นพระเนาะค่ะ บักหลายองค์เพิ่นก็เลยตีเป็น98เนาะค่ะ9889เพิ่นว่าค่ะกลับนำเพิ่นว่าค่ะ ส่วน9119เนาะค่ะเลขอีกคุ้มหนึ่งค่ะ9119นี่เป็นเลขตีจากฝันคือกันค่ะ ผู้เฒ่านี่น้ำเก่าเพิ่นว่าค่ะ ตีเป็นเก่าแล้วก็มาผู้หนึ่งเพิ่นว่าผู้เฒ่าผู้เดียวเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยตีเป็น91ค่ะ9119เพิ่นว่ากลับนำเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เพิ่นว่าค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะ เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่สมหมายค่ะ ในงวดวันที่ 16 เมษายน 2567 นี่ค่ะ ท่านผู้ชมก็วิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชค มีลาภเฮงเฮงหมันหมันปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ